ทีวีบันเทิงฮะภาคบ่ายครับ
แต่นอนปุ๊บถ่ายปั๊บเลย
เดี๋ยวนอนปุ๊บมาได้ยินเสียงอีกนะ
ทีบันเทิงกำลังหลับนะฮะวันนี้
อ๋อสู้มีสู้
เสียงโลกโกเทียนนะฮะ ยังกับนาฬิกาปลุกเลยนะครับ ทำให้เจ๊ต้องตื่นออกมาหายนะฮะ โอ้โหคมเถียงคมเถียงนะฮะ นี่เราจะได้เห็นมือปืน standby อยู่แล้วนะนี่ฮะประกบเลยครับ เพชรฆาตตะขอบันเทิงวันนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตัวนี้เป็นเหยื่อเป็นใช่ไหมครับ
เป็นครับ
เหยื่อเป็นนะฮะตัวนี้
ขโมยไป 4-5 ตัวแล้วครับไม่ได้ตัว
กว่าจะได้
ขโมยไปหลายตัวนะฮะ โกเทียนบนอุบนะครับ เทียนว่า มันขโมยไปกินฟรีหลายตัวนะฮะ โกปูก็พยายามนะฮะวันนี้จิกน้ำเปล่าน่าดูเลยนะฮะตอนนี้ เหยื่อดีเหยื่อเด็ดในกระเป๋าโกปูงัดออกมาใช้หมดแล้วนะฮะเห็นบนว่าจะเอาเหยื่อจิกมาผูกทำเบ็ดโศกนะฮะ โอ้ลมแรงมากฮะตอนนี้
โฉมงามนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นโฉมงามนะฮะ สู้ตลอดเวลาอย่างนี้ใช้ได้เลย โอ้โห โอ้โหกดตลอดนะฮะสู้กันสนุกจริง
กดตลอด ใช่แน่เลย
ทำให้นายกมีกำลังใจขึ้นมานะฮะจิกใหญ่เลยนะฮะตอนนี้
ไม่น่าใหญ่ ทำมัน ทำหนึ่งซะ
ค่อยๆเล่นปากมันบาง
ทำไมโฉมมันกดได้ขนาดนี้วะ
หรือว่ามองเท้าหลงแล้วนะ
เออ
ต้องคันแล้วนะ
ดูกดตลอดเว้ย
คัน13
พันเป็น13นะ โอ้ยเถียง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  ข่มตลอดทางเลยวะ ไม่น่าจะใช่โฉมแล้วนะข่มขนาดนี้ โอ้นี่น้ำมันอย่างนี้แต่ว่าไม่แน่นะปลาแรงดี โอ้โหคลื่นแรงเป๋งเลย เดี๋ยวเจ๊ถ่ายเสร็จเจ๊จะเข้าไปหลับต่อนะฮะ
เห็นแล้ว
มาแล้วนะฮะ
โฉม
จะเป็นโฉมนะครับ โอ้โหคลื่นก็ใหญ่มากนะตอนนี้
จะพูดเมื่อกี้ผม
อยู่ในทะเลนะฮะ
ได้ balance อะไร
โอ้ยโกเตี้ยนโกเตี้ยนอย่าจับกลางคันมันนะ เดี๋ยวมันกอกเดี๋ยวมันกอกซ่อง
มันลอยแล้ว
โอ้โฉมโฉม
ไปสวย
เอามาแล้ว
มาแล้ว
ตอนนี้นึกว่ากินแห้วแล้ว
<laughs> รอแล้ว
เอาละฮะยีบันเทิงฮะโอ้โหมาแล้วครับโฉมงามครับเดี๋ยวไปต่อกันในภาพนิ่งครับ